เอ๊ะคุณรัชนี เอ๊ะมันจะลอยกระทงแล้วนะเนี่ยรู้ไหม
ก็ใช่อะสิ
เออ
แล้วพร้อมหรือยัง
คนเนี่ยพร้อมแล้วแต่ว่ายังไม่มีกระทง
เฮ้ย
แล้วยังไม่มีเทียน
เออ
ยังไม่มีอะไรอีกอ่ะมันอยู่ในกระทงคิดถึงกระทงเนี่ยลอยกระทงมันต้องมีอะไรอยู่ในกระทงบ้าง
มัน ถ้างั้นกระทงเอาไว้ก่อนไปดูหาเทียนก่อนดีกว่าคือยังไงเราก็ต้องจุดเทียนเพื่อลอยไปกับน้ำจะได้เห็นกระทงเราไปคู่กันหรือเปล่า
แล้วค่อยมาทำกระทงทีหลัง
ใช่
เนาะไปหาเทียนก่อนใช่ไหม
แต่ว่า ไปหาเทียนต้องไม่ธรรมดานะ ถึงแล้วสวัสดีค่ะพี่เพิ่ม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณกัมพูมาหาค่ะ
จะมาหาเทียน
หาเทียน
ไปลอยกระทง
โอมาถูกที่แล้วครับ ที่นี่มีเล็กถึงใหญ่เลยครับ
นี่แล้วมีหลายสีด้วยโอ้โหคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะเทียนอันนี้สีชมพูหรือสีม่วงหรือสีบานเย็น
อันนี้สีชมพูครับ
ชมพูนะ
เดี๋ยวคุณตาบอดสีเหรอหยิบขึ้นมานี่สีชมพูคุณไม่รู้เหรอใครก็รู้ว่าสีชมพูใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
ชมพูแต่โทนบานเย็นครับ
มันออกเป็น
เป็น
อ๋อ
บานเย็นไปทาง
โทน
บานเย็น
โน้นอ่ะ
ครับโทน
พี่ ผมก็เห็นเทียนมานานแล้วนะบวชก็หลายพรรษาเห็นเทียนพรรษามาเยอะ
ค่ะไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเทียนสีนี้
ว่าแล้ว
จริงๆสีเราเนี่ยครับ คนไทยมีธูป7สีเราต้องทำเทียน7สีตามธูปไปใช่ไหมครับ
โอ้ตามทูบใช่ไหม
ตามแล้วก็ประจำวันเกิด
เหรอ
ครับ
วันจันทร์สีเหลือง
ครับ
โอ้
วันอังคารสีชมพู
ครับตามนั้นเลยถูกครับ
ถูกไหม โอ
เหรอฮะแล้วเราก็ทำครบอย่างนั้นเลยเหรอ
้
ทำครบ
ที่นี่เราผลิตเฉพาะเทียนใช่ไหม
ใช่ครับ
มีทุกขนาดมีทุกไซส์
ถูกต้องครับ
ผลิตขายเองหรือว่าเป็น OEM เป็นออเดอร์เป็นอะไรอย่างนี้
มีทุกอย่างครับ
ถ้าขายเองเราใช้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ศักดิ์มงคลพรครับ
สีเหลืองนี่เทียนทั่วไปมีอยู่แล้ว
ทั่วไปมีเทียน1,200 พรรษามีหมดใช่ไหมที่นี่
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้พระอยากจะสั่งเทียนสั่งอะไร
มี
ได้หมด
ได้หมดเลย
สั่งไปขายก็ได้ด้วย
ได้ครับ
พระที่ไหนจะสั่งเทียนไปขายบ้าเหรอ
ค่ะ ไม่หมายถึงไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
อ๋อ
ร้านค้าทั่วไป
อ๋อ
แต่วันนี้มาถึงโรงงานแล้วเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวเขาไม่มั่นใจ
อืม
พาเขาไปดูวิธีการผลิตเทียนของพี่ได้ไหมคะ
โอ้ได้ครับยินดีนะครับ
ว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษเห็นว่าไม่มีน้ำตาเทียนด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ้าว
ไม่โดนมือไม่โดนมือ
ปกติเทียนมันต้องมีน้ำตาพี่ถ้าเทียนไม่มีน้ำตานี่มันของแท้ไหมเนี่ย
เอา
ลองจุดดูครับ
ผมบวชหลายพรรษาเทียนต้องมีน้ำตาหยดติ้งติ้งลงมา
ลองดูของเราไม่มี
เดี๋ ยวไปจุดดูไป
จริงอ่ะ
ครับ
จุดดูไป
เชิญครับ
เฮ้ย หลอกกันหรือเปล่า อันนี้มันกองอะไรครับพี่เพิ่ม
อันนี้ที่เราจะไปทำเทียนครับอันนี้เขาเรียกว่าปาล์มแว็กทำจากปาล์ม
ต้นปาล์มลูกปาล์มนี่เหรอคะ
เนี่ยสกัดออกมาใช่ครับ
โอ้เหรอ
อ๋อเหรอเราเพิ่ง
หนึ่งในหนึ่งปาล์มเนี่ยเขาทำได้หลายอย่างน้ำมันพืชทำเป็นน้ำมันแว็กเป็นสะเก็ดแล้วแต่เขาจะสกัดออกมาแต่ละชั้นชั้นชั้นออกมา
อ๋อแล้วจะเอาไปทำอะไรฮะ
อันนี้เราต้องเอาไปต้มเพื่อไปทำเทียน
เอาไปต้มผสมกับอย่างอื่นไหมหรือว่าต้มเพียว
อ๋อ
อย่างอื่นครับเพียวๆไม่ได้
ๆเหรอ
ครับเพราะเพียวๆตัวเขามีความแข็งมันจะทำให้แตก
แล้วต้มผสมอะไรฮะ
ต้องต่อไปนะครับต้องผสม เป็นตัว slack wax เป็นสายน้ำมัน
อันนี้เหรอ
น้ำมันเหมือนกัน
อันที่เป็นกล่องๆเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นน้ำหรือเป็นอะไรฮะ
มันเป็นก้อน
เป็นก้อนอีกเหมือนกัน
เป็นน้ำมันก้อนน้ำมันชนิดหนึ่งครับเป็น slack wax อันนี้สายน้ำมันให้มันเผาไหม้ มันจะเผาไหม้
ที่มันจะจุดติดไฟก็ตัวนี้แหละ
เผาไหม้ครับเผาไหม้
สองอย่างแล้วหมดหรือยัง
ตัวที่สามนี่คือตัวนี้คือเป็นพาราฟีนแว็ก
อ๋อรู้จักพาราฟีนที่มันทำให้เคลือบแล้วแบบ
นั่นแหละครับพาราฟีน
โอ้
ที่มันติดมืออ่ะ
เหรอ
เคยไปทำแว็กมือไงพาราฟีนแว็กมืออ่ะ
มันจะเหนียวเหนียวอ่ะ
ไม่มันจะเคลือบติดมือเรามาเลย
พอมันแห้งปุ๊บมันจะแข็ง
มันจะแข็ง
นั่นคือตัวพาราฟีน
หมดหรือยังฮะ
ต่อไปตัวนู้นนะครับฝั่งนี้
โอ้
ตัวนี้ครับ stearic
อันนี้ทำอะไรคะ
acid
มีหน้าที่อะไร
อันนี้จริงๆเขาทำหน้าที่เคลือบเงาผิวของเทียน แล้วอีกตัวนะครับตัว PE
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เพื่อทำให้มันหดเล็กน้อย เพราะว่าเทียนพอมันอยู่ในพอเราต้มทุกตัวมันจะไม่หด
ครับ
ต้องเอาตัวเนี้ยทำให้มันหดลงไปประมาณสักนิดนึงไม่ถึงมิลประมาณจุดสองจุดเพื่อให้มันออกจากพิมพ์ได้
ครบหรือยังฮะ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรกัน
ในสัดส่วนของเราทุก5ตัวเนี่ยมารวมกันแล้วไปลงไปต้ม
เอาไปต้ม
เมื่อกี้สัดส่วนทั้งหมด5ตัววัตถุดิบทั้งหมด5ตัวเราไปต้มใช่ไหมครับต้มเสร็จมันจะเป็นน้ำเทียนใส่สีให้เรียบร้อยตามสัดส่วนของเราแล้วเอาน้ำเทียนหิ้วมาเทใส่เครื่องเขา
เทลงตรงนี้เหรอฮะ
ถูกต้องครับเทลงไปในนี้ครับครับแล้วก็รอเซตตัว รอเซตตัวเสร็จเราต้องเอามีดเข้าไปตัดไส้เทียนออกมา ตัดปุ๊บเราก็จะดึงเทียนขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วในนี้จะมีเทียนละ
เดี๋ยวไอ้พวกนี้คือ
เป็นเทียนแล้วครับดึงขึ้นมาเลย
ดึงได้ไหม
นะครับเป็นเทียน
มีไส้มีไส้
แล้วเขายังไม่ได้ตัดไงอันนี้เดี๋ยวเขาก็ตัดไส้เทียน
อ๋อต้องตัดไส้ก่อน
ต้องเทก่อนครับเพื่อจะตัด ถ้าเกิดเราตัดตอนนี้ไส้ร่วงลงไปหมด
อ๋อ
มันต้องเทไว้ก่อน
คือให้มันต่อกัน
ต่อกันพอต่อไป
เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปอย่างนั้นไอ้เทคโนโลยีนี้มันมาจากไหนครับพี่เพิ่ม เราคิดเองไหมหรือว่า
มันมีมาแล้วแต่เราพัฒนาไปเรื่อย
อันนี้คือรุ่นใหม่แล้ว
ครับอันนี้คือพัฒนาไปแล้ว
แล้วเชือกเนี่ยเราใช้เชือกอะไรครับมันถึงได้ถด
มันเป็นฝ้ายดิบ
อ๋อ
เป็นเนื้อฝ้ายครับไม่ได้เชือกเป็นด้ายฝ้ายเพราะเชือกธรรมดาจุดมันจะดับ
แล้วการเผาไหม้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวด้ายหรืออยู่ตัวที่แว็ก
ฝ้ายเนี่ยมันจุดไฟมันไหม้ไฟอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ทำให้สามารถทำให้เทียนละลายได้ก็คือเผาไหม้แล้วส่วนของเทียนทำให้เป็นเปลวไฟ
เหรอ
ครับการเผาไหม้มันจะ balance กันของมันอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งต้นเอาไฟไปจุดอย่างเดียวมันไม่ไหม้เป็นเปลวไฟมันเป็นไหม้เป็นไหม้ไปหนึ่งต้นผมจุดได้ประมาณ2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงใช่ไหมครับมีส่วนประกอบสำคัญทุกอย่างน้ำเนื้อเทียนวัตถุดิบชั้นน้ำมันมันทำหน้าที่
ผสมผสานกัน
ทำไมเราต้องคิดเทียนไร้น้ำตาเพราะว่าเทียนปกติที่เรามีอยู่มันก็มีน้ำตาหยดขึ้นมาเราก็รู้ว่าเป็นน้ำตาเทียน
จริงๆเทียนและน้ำตาเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็มีนิดนึงคือมันมีแต่ว่าเราสามารถเผาไหม้หมดต้น สังเกตเห็นทั่วไปเวลาจุดนะครับมันจะมีครีมน้ำตาลออกมาเป็นก้อนๆ
เป็นก้อนใช่ครับ
ของเราเนี่ยถ้าจะมีก็อาจจะมีแค่หยดสองหยดแต่จะหมดลงไปเรื่อยๆ
อ๋ออายุการใช้งานมันจะเยอะกว่าใช่ไหม
นานกว่า
มันจะนานกว่า สักมงคลพรนี่
สวยเลยนะคะเป็นแพ็คเนี้ย
อันนี้แพ็คนี่ขายยังไงครับพี่เพิ่มฮะ
แพ็คนี้เราส่งนะฮะราคาส่งประมาณ10 บาท
เหรอ เราส่งไปที่ไหนบ้างครับ
ส่งร้านสังฆภัณฑ์นี่แหละครับ
ไซส์อย่างนู้นแหละครับคืออะไรหยิบมาดูหน่อยฮะ
อันนี้ไซส์35 x 32
อ๋อ ไหนมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อันนี้ไปทำงานทำอะไรคะ
ดูก่อน
อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะ อยู่ในถังสังฆภัณฑ์นะครับ
นี่ไง
ใช้กันนะครับ
จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอ้อย่างนี้เลย นี่โอ้นี่กระทงผมต้องใช้ขนาดนี้เลยนะคู่แข่งในตลาดทำเทียมในบ้านเราเนี่ยเยอะไหมครับ
ก็พอสมควรในถ้าเกิดจริงๆแล้วผมว่าน่าจะมีประมาณ100 กว่าโรงทั้งประเทศ
เหรอทั้งประเทศอะนะ
ตลาดมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพิ่ม
ใหญ่ครับสังฆภัณฑ์นี่ไม่ใช่น้อยนะ
โอ้
ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ใช้เทียนเยอะไหมถ้าเทียบกับเมืองพุทธอื่นๆเยอะใช่ไหมคะ
มากเทศกาลพรรษาเนี่ยเวลาขนาดโรงงานเราขายได้ขนาดนี้แล้วโรงงานอื่นจะขายขนาดไหน
โอ้
ขนาดนี้คือขนาด
มีทำไม่ทันเลยไหมพี่
ทำไม่ทันครับทำไม่ทัน
เอาเหรอ
คุยกันเป็นตันนะครับ300-400 ตัน
โอ้
เฉพาะแค่
ขนาด
3-4 เดือนที่ว่าพรรษาเนี่ย
ทำเยอะๆนี่วัตถุดิบแบบขึ้นราคาแย่งซื้อกันอะไรมีไหมคะ
มี
เหรออะไรคะที่จะขายเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็นสายปาล์มกับสายน้ำมัน
อ๋อปาล์มมันเป็นฤดูกาลใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นถ้าเป็นเทียนขนาดมาตรฐานทั่วๆไปอย่างที่เห็นเนี่ยโรงงานเราผลิตได้เดือนหนึ่งประมาณสัก ขนาดไหนฮะ
ถ้าผลิตถ้าคุยเป็นเล่มใช่ไหมครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่าล้าน
เป็นล้านเลย
นี่เฉพาะโรงงานเดียวนะอีก99โรงงานก็น่าจะเป็นหลักล้านเหมือนกัน
โอ้
เนี่ยก็เผาเทียนเล่นไปอะไรเงี้ยเนาะ
แม่แต่ไหนๆก็มาเจอเจ้าของแล้วอยากพิสูจน์จังเลย
ต้องจุดให้ดูค่ะว่าไม่มีน้ำตาจริงหรือเปล่าขออันนึงจ้ะ
หนึ่งอันนะฮะ
อ้าวแล้วจะเอาไฟที่ไหนอ่ะมีไม่มีไฟแช็กป่ะ
ไฟแช็กเหรอ
มีป่ะคะของพี่เพิ่มมันจะไม่มีอ่ะไม่สูบบุหรี่ คุณมีไหม
ไม่มี
ทำไม
บุหรี่ผมก็ไม่สูบผมสูบบุรุษอย่างเดียว
สูบอะไรนะ
บุรุษ
น่ากลัวมาก
พูดเล่นพูดเล่นนี่มี เนี่ยพกมา
คุณผู้ชมดูนะคะว่าเทียนเขาไม่มีน้ำตาจริงหรือเปล่า
โอ้ ทำไมคนซื้อเทียนสมัยนี้ต้องเลือกเทียนที่ไม่มีน้ำตาพี่เพิ่ม
ผมว่านะ
มันไม่เจ็บมืออ่ะ ไม่โดนมือไม่ร้อน
ผมว่าส่วนหนึ่งนะถ้าว่าสมมติเขาไปจุดในหิ้งพระนะครับ เวลามันเลอะหิ้งพระเวลาแคะทำความ
จริงนะ ผมนี่เป็นปัญหาประจำเลยโอ้ยพอเทียนหมดเล่มเท่านั้นแหละต้องมานั่งขูด นั่งขุดโต๊ะหมู่บูชา
แล้วเป็นดวงดวงด้วยนะเป็นรอย
บางทีโต๊ะหมู่บูชาเป็นรอยนะเอาคุณไปหยดอย่างนั้นมันก็จะหยดสิ
ถูกต้องครับพอเราเอียงตราบใดที่ไฟมันจะอยู่นิ่งๆ
คุณต้องตั้งอย่างนี้
ถ้าเอียงข้างหนึ่งมันจะเผาไหม้
ก็ตั้งเฉยๆมันไม่มีไงก็เลยต้องเอียงให้มันมีไง
ลอง
ไม่ใช่ธรรมชาติคือเวลาบูชาพระใครจะมาเปิ้ลแบบอย่างนี้หรอกคนก็ตั้งอย่างนี้ แต่มันจะไม่เผาไม่หมด
คือจะไม่หยดลงมาหามือเราแน่ๆ
ถ้ามีก็ส่วนน้อยมากที่มันจะมีเพราะมีบางทีลมเข้าทิศ
อ๋อ
มันลงแนวนอนเมื่อไหร่
แต่ไม่ได้หมายความว่าไปหยอดลงอย่างเงี้ยเพื่อที่จะตั้งเทียนมันไม่มีน้ำตาให้ไม่ใช่อย่างนั้นมันมีอยู่แล้ว
ไม่ใช่
รุ่นนี้หลวงพ่อจะชอบไหมเพราะเวลาหลวงพ่อทำน้ำมนต์จะต้อง
นี่ไงตอนหยอด
โสภควาอะระหังสัมมามันไม่ค่อยหยดนะ
น้อยน้อยมากน้อยมากแล้วที่สำคัญ
มันไม่เป็นตัวเลข
ไม่ค่อยเหม็นเนาะไม่ค่อยมีควัน
ก็หนึ่งในเนี้ยหนึ่งในของเราที่ไม่มีเขม่าวควันดำก็เพราะเราสายปาล์มมันอยู่ในสายปาล์มและสัดส่วนของน้ำมันสายน้ำมันนะเข้าไปมันได้ balance
โอ้มันเป็นเทคนิคโอ้จุดเด่นเลยนะฮะ สบายใจแล้ว
ของเราไม่มีเขม่ามีแต่เขม่านะฮะ เขม่าไว้
ได้ไปลอยกระทงแล้วได้เทียนแล้วเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณพี่เพิ่มมากครับ
ไปเลย
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่แม่นาคแล้วจะมาลนอะไรล่ะ
ไม่ใช่น้ำมันพรายไง ขอหน่อยนะนิดเดียว เฮ้ยคุณรัชนี
อะไร
คุณกล้าจับได้ยังไงอ่ะ
ไส้เดือนมันไม่กัด
เฮ้ย มันยืดยึกยือน่ากลัวมือ อย่าเอามาเป็นของเล่น เอ๊ เสียอาการหมดเลยเป็นลูกผู้ชาย
นี่คุณไม่รู้อะไรไส้เดือนเนี่ยเงินทองทั้งนั้นเลย
ไส้เดือนมันเงินทองได้ไง
เอามันทำเงินทำทองไง
ทำยังไงนี่ผมเห็นแต่เป็นดินทั้งนั้นแหละที่อยู่เนี่ย
แต่ต้องถามคนนี้พี่แซนดี้เกษตรกรคนเก่งของเราอยู่นู่นเลยอยู่ในฟาร์มไส้เดือน
สวัสดีครับพี่แซนดี้แหม อะไรกับเจ้ายึกยือตัวนี้ฮะไส้เดือนเนี่ยฮะ
นี่ก็เรียกว่าไส้เดือนทำเงินนะคะ
ไส้เดือนทำเงิน
ใช่แล้วค่ะ
เอาเฮ้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวอะไรยึกยืออย่างนี้แล้วเหรอ
คือชีวิตก็ไม่คิดว่าจะมาจับหรอกค่ะ
ครับ
แต่เราลองจับดูนะคะตัวละ5 บาทค่ะ
ฮะ
ตัวละ5 บาทมาเรื่อยๆนะคะ
เนี่ยตัวละ5เลยเนี่ยอันนี้เลี้ยงขายตัวเจ้าไส้เดือนหรือว่าขายอะไรกันแน่
ใจจริงไม่อยากขายค่ะถึงบอกแพงนะคะ เพราะว่าเราต้องการทำปุ๋ย แล้วก็ให้เขากินอาหารกินกำจัดเศษขยะในฟาร์มเราค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีเศษผักนะคะแล้วเราก็มีมูลวัวนมที่เหลืออยู่ค่ะที่เราเหลือจากทำกองปุ๋ยหมักแล้วเนี่ยเราก็เอามาเลี้ยงไส้เดือนพอครบ1 เดือนไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
เอาผักที่มันเหลือที่เราจะทิ้งแต่เราไม่ทิ้งเราก็มาให้ไส้เดือนกินเป็นคนดีเลี้ยงสัตว์
ครับ
โปะลงไปเลย
โปะลงไปเลยสังเกตไหมว่ามันไม่มีกลิ่นปุ๋ยอะไรทำไมไม่มีกลิ่นเลย
โอ้
ไม่มีวี่แววของเศษผัก
โอ้นี่เป็นพูดง่ายๆเป็นขี้ไส้เดือนนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือตัวไส้เดือนเนี่ยราคาเขาสูงกิโลหนึ่ง 1,000 บาท
ครับ
ตัว
ใช่ใช่1 โลเนี่ยมันจะทำแยกได้4 กะละมัง1 เดือนผ่านไปจะได้เป็น6 กะละมัง
ครับ
ค่ะเพราะว่าเขาออกลูกเป็นไข่และออกไข่ทุกสัปดาห์
ออกลูกเป็นไข่แล้วมีไข่ทุกสัปดาห์
ใช่แล้วในไข่1ใบมีลูก 2-8 ตัวเราก็เฉลี่ยต่ำๆหน่อย2 ตัวพอ
ลูกดกนะ
ลูกดกมากไส้เดือนนี่มันดูยังไงเป็นตัวผู้ดูยังไงเป็นตัวเมียฮะพี่แซนดี้
เห็นตรงข้อใสๆนี่ไหมคะ
ข้อใสๆนั่นเป็นข้อ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าไคเทลัม
คืออะไรฮะ
รังไข่ค่ะ
วางไข่อันนี้มีไข่อ๋อรังไข่
ดังนั้นทุกตัวมีรังไข่หมดก็คือเพศเมียนะคะอยากดูเพศผู้ไหมคะ
อยากดูฮะอยากดู
ก่อนดิฉันก็พยายามสรรหา
ครับ อยู่ตรงไหนฮะ
นะคะจะมีรูเล็กๆอยู่ทั้งหมด4รูอยู่ด้านใต้ท้องค่ะ
เป็นอะไร
เขาเรียกว่าช่องถ่ายสเปิร์ม
อ๋อ
แล้วก็2ตัวเจอกัน
ฮะ2ตัวเจอกันยังไง
รักกันดีแล้วก็หันหน้าชนกันแล้วก็ถ่ายสเปิร์มให้ซึ่งกันและกัน
อ้าวมันก็ไม่ได้อยู่ในตัวเดียวกันใน
มัน
หญิงชายสิ
จะไม่สามารถผสมพันธุ์ในตัวเดียวกันได้
แต่มันมีเพศผู้กับเพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันแต่เวลาผสมพันธุ์ต้องผสมไขว้กัน
ใช่แล้ว
ยังไงก็ต้องอาศัยคู่เป็นสัตว์ที่ให้คุณมากเลยนะและจริงๆแล้วอายุของไส้เดือนเนี่ยมันอายุยืนขนาดไหน
พันธุ์ที่เราเลือกมาเลี้ยงเนี่ยเรียกว่าพันธุ์ AF African Night Crawler นะคะพันธุ์นี้อยู่ได้ถึงประมาณ3ปีค่ะ 2-3
โอ้อายุยืนเหมือนกันนะ
ปุ๋ยไส้เดือนออกมาเป็นถุงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะอันนี้กี่กิโลคะ
1กิโลค่ะ
1กิโลขายได้เท่าไหร่คะ
อันนี้เราขายเราไม่ขายแพงค่ะอันนี้เราขายกิโลละ35 บาทค่ะ
โลละ35
ใส่ได้ทุกพืชเลยนะคะ
งามจริงไหมต้นหมากต้นไม้ที่เอาปุ๋ยไส้เดือนไปใส่งามจริงหรือเปล่า มีอะไรเป็นตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าไปดูของจริงนะฮะตัวอย่างจริงๆว่าผลผลิตของเขาเนี่ยดูงามขนาดไหนโอ้โหเนี่ยเหรอพี่แซนดี้ที่บอกว่ามะนาวใส่ปุ๋ยไอ้ไส้เดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ตรงไหนอะปุ๋ยไส้เดือนอยู่ตรงไหน
ปุ๋ยไส้เดือนเราจะโรยรอบโคนต้นมะนาวเนี่ยมีข้อพิเศษของเขาเขาเป็นพืชรากลอย
ครับ
ทีนี้เขาจะกินข้างบนเป็นหลัก
ครับ
ปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์นะเป็นเทคโนโลยีที่ เขาฮิตกันมากเลยหน้าแล้งเนี่ย
แต่มันมีข้อพิเศษรายละเอียดลึกนะคะ อย่างเช่น ขนาดบ่อที่ดีที่สุด จะทำให้ต้นมะนาวอยู่นานที่สุดได้เท่าไหร่
โอ้โห
ปริมาณอาหารจะคุ้มที่สุดที่ฟาร์มเราเนี่ยเราบอกแล้วแนะนำเกษตรกรเลยว่าต้อง 50 เซน
50 เซน
และกว้าง 1 เมตร
กว้าง 1 เมตร เอามาพูดถึงมะนาวของพี่แซนดี้เขาหน่อย ดอกกำลังบานสะพรั่งเลยตอนนี้นะครับ พิเศษพันธุ์ของเราเนี่ยมันพิเศษยังไงเนี่ยพันธุ์เนี่ย
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์แป้นใหญ่คือคุณพ่อคือลุงเคราเนี่ย เราได้มาต้นพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยประมาณ 20 ต้น แล้วเราก็มาคัดต้นที่สมบูรณ์อีกทีเราออกมาจนเราได้สายพันธุ์ที่ 1 ลูกใหญ่น้ำเยอะต้านทานโรคแคงเกอร์นะคะแล้วก็ดูจากการออกดอกการติดลูก
ไอ้โรคแคงเกอร์ที่ว่าเนี่ยแคงเกอร์หรือแฮงเกอร์นะฮะ
แคงค่ะสระแอคอควาย
โรคแคงเกอร์
แคงเกอร์
มันลักษณะมันเป็นยังไงอ่ะ
มันจะเป็นจุดที่ใบจุดสีน้ำตาลมีทั้งจุดหน้าใบจุดหลังใบ
อ๋อ
อาจจะมีบ้าง 4-5 ใบเพราะว่านี่เจอแล้ว
ครับ
มันชอบร้อนชื้น
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราให้ดู
อ๋อนี่แคงเกอร์
มันจะเป็น ลักษณะนี้อย่างเงี้ยของเรา100ใบอาจจะมีใบ2ใบถ้าลงใบไม่เป็นไรแต่อย่าลงต้น
อ๋อ
ลงลูกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่
อย่างนี้ค่ะ
จะต้องแก้ไขไหม
ต้องฉีดยาไหม
เป็นแล้วเป็นเลยค่ะก็เด็ดใบออก
อ๋อเด็ดใบออก
มันต้องพ่นยาเหรอคะถ้าใช้มะนาว
ถ้าจะพ่นเราใช้ชีวภาพค่ะคือเชื้อไตรโคเดอร์มา
ไม่น่าเชื่อนะถ้าเราเห็นนี่เราเฉยๆนะแต่เกษตรกรนี่เขาค่อนข้างเด็ดออกไปแล้วต้องเอาไปเผาไฟ
ใช่ต้องเผา
ฆ่าเชื้อมัน
ใช่ไม่งั้นสปอร์มันจะกระจายไปคือเป็นอะไรก็ได้แต่ต้นต้องสวยถ้าต้นสีแบบนี้โอเคจะไม่มีปัญหาถือว่าแข็งแรง
ใช่ไหมฮะ
เพราะจะส่งผลถึง
ครับ
ลำเลียงอาหารมาให้กับยอดดอก
ครับ
มีลูกเยอะใช่ว่าจะเอาลูกไว้หมดนะคะคุณคะช่วยเอาออกบ้างแล้วคุณจะได้ลูกใหญ่ที่เสมอ
เหรอฮะให้เก็บลูกที่มันออกมาเนี่ยทิ้งบ้างเป็นเกษตรกรคนเก่งจริงๆถามจริงๆครับทำสวนมะนาวขายได้ทั้งปีแบบนี้รวยเละเทะเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะเรารวยความสุขค่ะ
แน่
เราจะมีแบบเนื่องจากเราเป็นศูนย์ถ่ายทอดนะคะแล้วก็มะนาวเนี่ยคือที่ศูนย์เราเนี่ยเราจะมีอบรมหลายๆวิชาแต่มะนาวจะเป็นวิชาที่เราไม่เคยคิดเงินเลย
ครับ
เราขอให้แล้วก็เป็นการหนึ่งความดีเพื่อพ่อหลวง
แล้วพี่ได้อะไรอะคะ
หนึ่งความดีเพื่อพ่อหลวงนะคะ
เอาเป็นว่าปีหนึ่งรายได้จากการทำมะนาวขายเนี่ยผมทราบว่าพี่ไม่ได้ขายเฉพาะลูกมะนาวถูกไหม ขายกิ่งขายพันธุ์
ก็มีกิ่งพันธุ์เพราะว่าก็มีคนมาขอซื้อกันทีนี้ต้องขออนุญาตว่า เราทำด้วยใจเราอยากให้ทุกคนได้กิ่งพันธุ์ที่ดีก็คงต้องจองกันก่อน
ครับ
แล้วก็
จองเลยเหรอ
ใช่ค่ะเรา
ไม่จองไม่ได้เลยนะ
คือคุณจะได้คุณภาพเหมือนกันหมดปลูกไปแล้วใน1 เดือนคุณต้องยอดต้องแตกกิ่งนี่คือพันธุ์ที่ออกจากฟาร์มจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราทำเองแล้วเราไม่มีไปขายนอก
กิ่งละเท่าไหร่พี่แซนดี้
ไม่แพงค่ะ150 บาท
เอาเป็นว่าขายกิ่งด้วยขายลูกด้วยปีหนึ่งพี่แซนดี้ได้เงินเท่าไหร่
จะถามประโยคนี้ค่ะก็พอสมควร
พอสมควร10 ล้าน20 ล้าน
ก็ในเขตนั้นนะคะ
ในเขตนั้น
นึกว่าพูดเล่น
ผมว่าแล้วเห็นไหม
จับจะจี้เหรอเห็นได้ปีละ10 ล้านเดี๋ยว
มันเปรี้ยวหอมนะคะ
ไม่ใช่
อดใจไหว
เปรี้ยวหอมอะไรเปรี้ยวหอมฮะมะนาวนะมะนาวนะ ลองดู
ลูกไหน
ขอสักลูกนะพี่
ลูกนี้เลยค่ะ
เลือก
คุณรัชนีจ่ายตังค์ด้วย8 บาท เขาตัดยังไงวิธีตัดมะนาวให้ถูกต้อง แนะนำนิดนึงฮะ
เราไม่ตัดนะคะมะนาวเราจะต้องปิดผลออกมา
อ๋อปิดอย่างนี้เลยครับ
นะคะเวลาปิดผลออกมาเนี่ยของเรามันเป็นอินทรีย์มันก็จะมีที่โคนเลอะบ้างอะไรบ้างนะคะเวลาเขาจะดูว่าน้ำเยอะไม่เยอะเนี่ยเขาดูง่ายๆคือไปจุ่มน้ำแล้วก็มันจะแผ่มๆนิดนึงโอเค
ครับ ครับ
มันจะยังไงนะแผ่มๆอ๋
มันไม่จมลงไปหมด
มันจะไม่จมจะไม่จะเรียกว่าถ้าจมหมดน้ำเยอะมาก
อ
เอาเหรอ
จมหมดน้ำเยอะมากแสดงทุกกีบเลี้ยงเนี่ยมีน้ำหมดแต่ถ้ากำลังดีก็คือแบบแผ่มๆนิดนึงก็คือว่ามันจริงๆแล้วคือเอาออกมาแล้วไปจุ่มเลย
อ๋อ ฮะ
นะคะดูเห็นไหมคะที่เมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามันจะฉ่ำทุก
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
เห็นแล้วน้ำยายใหญ่อะ
คือสิ่งสำคัญตรงนี้เห็นไหมคะ
ฉ่ำจริง ฉ่ำจริงๆเลยนะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เพิ่งบีบพี่เพิ่งบีบเสียดายเสียดาย 8 บาท
อันนี้มะนาวสาวรุ่นแรกด้วย
มะนาวสาวขอซัดมะนาวสาว
<laughs> โอ้
คุณอย่าค่ะมันหอม
โอ้ยน้ำเยอะจริงๆเลย เป็นไงคะหวานไหม
มันหอมใช่ไหมกลิ่นหอมเลยคุณถึงคุณไหม
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมมันถึงคุณ
หอมมาก กลิ่นมาถึงนี่เลย
ถ้าไม่ถึงใช่ไหมลองหอมดู ลองดูเอาจริงๆหอมดู
<laughs> โอ้ย มันกลิ่นมันทำแม่งทำแม่งนะผสมอะไรมัน
มันล้างคอมันล้างคอแบบ นะสดชื่นมากเลยฮะ
มีประโยชน์หลายอย่างเยอะ
เมื่อกี้ง่วงๆนี่ผมแบบตาใสเลยนะฮะ